อืม ไม่กระตุกแล้วใช่ไหมครับ ไม่น่าจะกระตุกแล้วกันนำว่า ใช่ไหม มันไม่กระตุกแล้วล่ะ อันยองอีกรอบครับ อันยองอีกรอบครับ อันยองทุกคนครับ อันยองเซลเคดีขึ้นแหละ น่าจะเป็นที่เน็ตครับ เน็ตไม่ดี น่าจะเป็นที่ฟิลเตอร์ เพราะเราเปลี่ยนฟิลเตอร์ ปกติแหละ เหลือแต่เราเนี่ยแหละไม่ปกติ เอาทำไมว่าตัวเองกันนะงงไหมงง คิดถึงกับเราคิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงทุกคนมากๆอยาก แบบว่าออกไปเจอทุกคนบนโลกภายนอก <laughs> ออกเจอคนข้างนอก แบบว่าเจอกันตัวต่อตัวทุกคน อยากเจอมาก สวัสดีครับทุกคนเน็ตเก่งด้วย จริง อ้าวหวง รีวิว showcase ในค่ายไหนโจทย์ยากไหมแล้วโชว์เคส showcase อืมรู้สึกว่า เอ่อสำหรับกันดั้มรู้สึกว่ามัน ยากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า เหมือนแต่ละโจทย์อะครับเหมือนจะดึงความสามารถแต่ละด้านที่เราแบบว่าซ่อนเอาไว้เหมือนพี่เขารู้อะครับว่า เรามีอะไรประมาณไหนแล้วแบบว่า ยังไม่ได้ผุดออกมา ประมาณนั้นครับ พูดได้ไม่เยอะกู <laughs> ขอโทษด้วยนะครับพูดได้ไม่เยอะ อายองครับสวัสดีครับอายองอีกรอบนะเนี่ย ทุกคนน่าจะไปกันแล้วล่ะเราว่า สู้ชีวิตแต่เน็ตสุด จริงช่วงนี้คนแบบว่า ดูน้อยลงเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรครับ <coughs> อยากเจอกันที่สุดมีอุ้ย จริงเหรอครับ เราต้องเจอกันแล้วยังไม่เจอกันเลย ก็จะได้เป็นศิลปินตามที่ฝันเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยนะทุกคนมัน เอาจริงๆถ้าถ้าเรานับอันนี้ก็เป็นก้าวแรกของเราเลยนะทุกคนมันยังไม่ได้แบบว่า อะไรขนาดนั้น มันเหนื่อยแหละทุกคนทุกคนมันเหนื่อยทำทุกอย่างไม่เหนื่อยมันก็ มันไม่ได้ประสบความมันไม่ประสบความแย่พูดอะไรอะ <laughs> ถ้ามันไม่เหนื่อยมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จครับทุกคนมันต้องแลกมากับ เอ่อ หยาดเหงื่อที่แลกมา มันถึงจะประสบความสำเร็จครับทุกคน สู้เพื่อความฝัน อย่าคำนี้ รักเหมือนกันครับทุกคน รักทุกคนครับ อยากมีลูกคู่ใหม่แล้วเราต้องเจอกันนะโอ้ย มันมี มันพูดเสียงอะ แลกกันมาเฟรน แลกความสุขของใจ อืมอืมอืมสวัสดีครับทุกคน ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ เพราะส่วนมาก มันไม่มีคอนไม่มีหัวข้อในหัว ไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับทุกคน รักทุกคนเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้แก้มเยอะมาก เฮ้ย มามีหยุดเลยนะ อยากได้ตุกตุกแถวไหนอะแบบหนูไปแบบเก็บง่ายๆ เอ้ย มีคนสีค่อยมาเคไหมโอ้ยอย่ามาแถวนี้เลย หนูกลัว <laughs> กลัวเห็นหน้าตัวเอง เฮ้ย อย่าทำไปเล่นไปนะมันยังไม่ถึงวันเกิดอย่ามาทำอะไรอย่างเงี้ย ดาด้าเหรอ ดาด้าเข้ามาเหรอ การพูดว่ากันน้ำแล้วมามีที่สุดเลยครับโอเค การน้ำแล้วมามีที่สุดในโลกเลยนะครับ หมบมอบ <laughs> เฮ้ย ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้นานมาก อยากส่งไดโนเสาร์อุ้ยวันนั้นเรา เราไปเดินสำเพ็งกับคุณแม่ด้วย แล้วเราเห็นไดโนเสาร์เราเพิ่งพูดว่า
ใช่ครับ
หน้ามันตลกทุกคน หน้ามันแบบว่า ตามันอย่างเงี้ยทุกคนแล้วหน้าน้องแต่น้องน่ารักนะ หน้าน้องเหมือนไดโนเสาร์แบบสมัยก่อนอะ react มุกกรอบรูปรูปกรอบ คือหน้าอย่างเงี้ยทุกคน แต่ไม่ peak เท่ามุกเปาที่เปาเดินมาหาพิกซี่ทุกคนเราแบบเรานั่งข้างเราแบบ เปาเป็นไรอะ วันเกิดส่งของไปได้ไหมครับ อ่า น่าจะต้องติดต่อไปทางค่ายได้เลยครับ พี่เฟิร์นนะครับ ว่าขอส่งของหรือว่าติดต่อทางค่ายก็ได้ครับ มั้งใช่ครับ ค่ายลีดเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ พูดว่ากันดั้มจะไม่แต่งตัวโป๊แล้วครับ กันดั้มจะแต่ง ตัวโป๊นิดนึงไม่โป๊มากครับ <laughs> รักน้องรักเหมือนกันครับ อุ้ย น้องมิ้งสวัสดีครับ แล้วกันดั้มเหมือนครับ อุ้ยขอบคุณครับรักทุกคนมากครับ กันดั้มเป็นไงบ้างช่วงนี้ ช่วงนี้มีแต่ ซ้อม showcase ครับ แล้วก็กำลังจะเปิดเทอมแล้ว เดือนหน้านี้ เดือนวันเกิดเปิดเทอมเลย แต่อยากไปโรงเรียนแล้วเหมือนกันนะทุกคน เราซื้อชุด นักเรียนคาไว้ในตู้ <laughs> แบบว่ายังไม่ได้ใส่เลยอะ ก็ดอสนิทกับใครที่จริงสนิท ไม่รู้ว่าเขาสนิทกับเรา <laughs> ที่จริงเราคุยกับทุกคนในค่ายเนี่ยทุกคนแต่ถ้าสนิทแบบว่า คุยบ่อยมากๆก็จะเป็นแบบว่า พี่มางน้องพลูน้องพลูก็มีคุยบ่อย น้องพลูคุยบ่อยช่วงหลังๆมาเบลมาเบลก็เริ่มเริ่มคุยบ่อย เอ่อ ปิ่นปิ่นเออปิ่นถามอะไรทุกเรื่องช่วงถ้าเป็นเจนสองเราคุยกับปิ่นบ่อยมาก เนี่ยเป็นแบบนี้ <laughs> อะไรก็จะไม่หนูก็จะไม่แต่งตัวโป๊มั้ง เขาสามท่าน่ารัก สนใจอยากเป็นของขวัญวันเกิดไหมล่ะที่บ้านแพนแพไปบ้านที่บ้านแพนเลี้ยงไว้อืม คือยังไงนะพี่มารอบได้ไหมครับ ช่วงนี้กันน้ำซีรีส์เรื่องโปรดไหมเอ้ยช่วงนี้ไม่ได้ดูซีรีส์เลยทุกคนเพราะว่าวุ่นวายมากช่วงนี้ สร้อยสวยเวอร์ร้อยเองสวยไหม สวยไหมครับอวดปะ ก็วันเกิดเอากรอบรูปแบบ โอ้ทุกคนใจเย็นนะคนมันยังไม่ถึงวันเกิดเราเลย ทุกคนใจเย็นนะ คนสนิทต่างค่ายอืม คนสนิทต่างค่ายเหรอ พี่เป็นต่อพี่โชกุน เอาแบบไหนอะทุกคนแต่เราไม่รู้ว่าเขาสนิทกับเราเปล่าอ่าพันพันคุยบ่อยครับน้องพัน เอ่อน้องพันแล้วก็ฝ้ายเราเพิ่งให้กำลังใจฝ้ายไปเอง I love ฝ้าย โฟร์อีฟ นี่ ที่อย่างมันต้องเตรียมการเฮ้ยจริงเหรอหมามีมันขนาดนั้นเลยเหรอ มันต้องเตรียมการเร็วขนาดนั้นเลยเหรอมันเพิ่งวันที่ยี่สิบสี่เองนะ คิดถึงแก๊งในอุ้ยคิดถึงแก๊งเยลลี่ไหมครับพี่กัดต่างหูหน่อยค่ะ เออซื้ออันนี้ที่ไหนนะ เอ่อ ตึกแดงเจเจครับ ซื้อนานแล้วทุกคน เดือนนิดๆเอง แต่มันก็เร็วเหมือนกันนะมันมีมันแบบว่าเออ มันสิ้นเดือนของ เอ่อ สิ้นเดือนธันวาเอ้ยเอ้ยสิ้นเดือนพฤษภายี่ยี่สิบเก้าอ่ะมันนานเหมือนกันนะ แต่ ย้อมผมมีอะไรหรือเปล่านะ อ๋อ <laughs> ย้อมผมว่าเพราะผมเบื่อผมสีเก่าครับทุกคนไม่มีอะไรเลย <laughs> แต่ว่ามันแบบว่า หน้ามันหวานไปทุกคน เข้าใจไหมทุกคนมันแบบว่าเราอธิบายไม่ถูกครับ เออคือแบบว่าเราเราชอบให้มันดูเข้มเข้มขึ้น ช่วงนี้ดำขึ้นนะครับอาพูดตรงช่วงนี้ดำขึ้นเพราะว่าเพิ่งกลับจากทะเลแล้วก็แบบว่า กลับไปย้อมผมสีเข้มดีกว่าเพราะว่าผมสีอ่อนไม่ไหวแล้ว ต้องเตรียมการเพราะว่าจะอ่ามันโตช้าเนาะมันแบบว่ากว่าจะโตเราต้อง ให้อาหารอันนี้เป็นไดโนเสาร์กินพืชหรือว่ากินเนื้อต่างหูเยอะพอไหมเอ้ย โอ้โห หนูขออวดต่างหูหน่อยเหอะ นี่คือ กล่องต่างหูนะทุกคน แล้วยังมีตรงนี้อีกนะ ที่เพิ่งซื้อมาใหม่ เยอะมาก รวมกับแหวนลูกปัดด้วย คิดถึงคิดถึงเหมือนกันครับ อืม น่าจะไม่มีใครว่างทุกคนน่าจะมาไลฟ์ไม่ได้ เกียมไว้นิ่งๆเอา รีวิวภูหน่อยภูเป็นเด็กที่น่ารักมากครับทุกคน แล้วก็ใส่ใจคนอื่นใส่ใจคนรอบข้างมากทุกคน น่ารักน้องภูอ่ะ อ้าวพูดถึงแล้วเข้ามาเลยภู ภูมาไลฟ์ด้วยกันได้ไหม คิดถึงภูอ่ะ ชอบวอที่ลงมากสกิลไวจริงทุกคน ภูว่างไหมอ่ะ ถ้าภูว่างก็กดมาได้นะ ถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคิดถึงกันก็กดมานะ แต่คิดถึงภูมากๆเลยนะ แต่ภูไม่คิดถึงพี่หรอก โอ้ยโอ้ยขอบคุณครับ แค่แบบว่า happy birthday กันก็ดีแล้ว ก็ดีใจแล้ว คิดถึงกันน้ำที่สุดเลยครับ โอ้ยคิดถึงเหมือนกันครับ ภูไม่อยู่แล้ว งั้นเอากำไรซะ อ่ะ ยังไม่เห็น นี่ครับทุกคน ตำแหน่งสร้อยคอและข้อมือ เยอะมากทุกคน อยากเห็นเธอทำ vlog โอ้ยทุกคนเราอยากทำ vlog เป็นของเรามากแต่ประเด็นคือใคร ตัดต่อ นั่น ใครตัดต่อ ขอดูซีเล็บหน่อยครับ ทุกคนพวกต่างหูอะไรเงี้ย คือการนำซื้อเยอะมาก แต่ใส่อยู่แค่ไม่กี่อันก็คือ แค่นี้ครับ พี่นาชอบกินขนมอะไรครับ ชอบทานไอศครีมครับ ชอบทานเอ่อ เค้กไอติมครับ ชอบทานมาก ชอบทานไอศครีม มากๆ แล้วก็ มิลเชคครับ ชอบทานมาก แล้วค่ะ อยากให้ค่ายทำอะไร โอ้ย อยากเหมือนกันครับทุกคน มันสนุกมาก ที่จิกมาคืนยังยังไม่ได้คืนเลยแบบนี้ นี่หนูจะบอกว่าทานตะวันก็ยังไม่ได้ปลูกเลย <laughs> ทานตะวันอะ ยังไม่โตเลย ต้องรีวิวสร้อยกันอ่าได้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 ว่างพอดี หาอะไรทำ เดี๋ยวส่งอ๋อเดี๋ยวส่งลูกปัดมามีถุงลูกปัด <laughs> ทุกคนเรามีถุงลูกปัดด้วยเราซื้อไว้แล้วเยอะมากรวมลูกปัด ที่จริงกันน้ำชอบเวลาว่างชอบร้อยลูกปัดเล่นครับแบบว่าหาย อ่าตั้งแต่เมื่อกี้แล้วกันทุกคน ปลูกหรือยังก่อนยังเลยนี่ไม่ได้เอาใส่ในดินเลย กล่องแรกนะทุกคนก็จะมีต่างหู อันนี้ใส่ไปออดิชั่นค่ายลิสผมจำได้แล้วก็มีสร้อยอันนี้ร้อยเองครับ สร้อย แล้วก็อันนี้ก็ร้อยเอง แล้วก็มี อันนี้ น่ารักไหม ก็เรามีทุกอย่างใช่ครับ วันนี้ดูวอลก็คือคือขนมอะชอบ <laughs> คนมันแบบว่า ถ้าถ่ายรูปมันแบบว่าพีคเลยเหรอ อันนี้ครับแต่ละชั้นครับชั้นแรกก็จะเป็นพวกห่วง พี่หลุยสวัสดีครับ เอาตังหัวจีดีมา ตังหัวจีดีอยู่นี่ มามีจะบอกว่า น้อง เริ่มเริ่มแบบว่าดำแล้วเพราะว่าใส่บ่อยมากอ่ะ อันนี้มันเป็นอันแรกนะครับทุกคนมันเป็นเออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ประเภทห่วงทุกคน แต่ถ้าเราเป็นห่วงนะเฮ้ยคิมิโตโนะนะโกนามะ เนี่ยคนเป็นเป็นห่วง แบบว่าห่วงเล็กห่วงใหญ่ห่วงน้อยห่วงมากถ้าเป็นห่วงมากก็รักมากถ้าเป็นห่วงน้อยก็เป็นห่วงน้อย งงไหมงง ทุกคนมันใหญ่จนแบบว่าเรามีห่วงใหญ่จนเนี่ยมันคือแหวนทุกคนแต่มันคือต่างหู แล้วก็อันนี้เป็นสร้อยข้อมือครับ ที่มีคนส่งมาให้ทุกคนมันน่ารักมาก เป็นแบบว่า นี่ เรายังเก็บการ์ดไว้อยู่เลยอยู่นี่ ของ คุณแม่นมไอดีครับ ของพี่ปื้มพี่เป็นต่อนี่ครับ มันมีคนทำเป็นสีดำมันมีสีดำมันไม่ค่อยเข้าหนูใส่ไม่ขึ้นเนี่ยหนูพูดจริงนะเนี่ย พูดจริงนะนี่ทำไมเหนือเลยอันนี้ก็จะเป็นประเภทแป้นครับทุกคนแต่แป้นจะเยอะหน่อยเพราะเราชอบใส่แป้นคนจำอันนี้ได้ไหมต่างหู ผีเสื้อในตำนาน ใหญ่มาก แล้วก็จะมีต่างหู จี ดี ครับ อันนี้ชอบมาก ใส่บ่อยมาก เป็นแบบแป้น ใส่แบบง่ายๆ แล้วก็หมดแล้วครับทุกคน ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าอะไรที่ใส่ง่ายๆ ใส่ง่ายเข้าหาง่ายอยู่ง่ายใช้ง่ายทำง่าย แต่เดี๋ยวครับทุกคน โอ้ยทุกคนก็คือ อึดเหมือนกันนะเนี่ย อยู่เป็นเพื่อนกันดำ เสือไม่ไหวไม่ใช่ตังหูนะไม่ถึงกันดำเอา แกจีบเราปะเนี่ย <laughs> พี่กันดำฉันจะฉาบเธอครับฉาบเธอว้าวพี่มิวสวัสดีครับโอ้ยคิดถึงพี่มิวจังเลย ว้าว แลกกันมาหึง ความสุขของฉันและความสุขของเธอ ใช่ไหมใช่ร้องงี้ ใจไปใจมาก็รักเลยแล้วชอบอันนี้ ที่ทำอย่างเงี้ย น่ารัก เราอยาก <laughs> ไม่มีใครทำเราเขินได้หรอ เล่นมุกหน่อยคนเฮ้ยทุกคนเราสต็อกแบบว่ามุกน้อยมาก สร้อยในแซบสวย แต่แต่ต่างหูสวยกว่ามันมีสร้อยยังอยู่นี่อยู่เลยแป๊บนึงนะ นี่ สร้อยที่มามีซื้อให้ตอนแรกจะเอาไปทะเลด้วย แต่แบบว่า น้องใหญ่มากแบบว่ากำลังหาคิด ชุดที่แบบว่าใส่กับเขาไม่ได้เลย ช่วงนี้หันแบบว่ากลับมาแต่งตัวแบบว่าง่ายๆแล้วทุกคน ต้องหาสักชุดใส่เข้า กำลังเต้นโลเลเหมียวหน่อยโอ้ยถ่ายแล้วทุกคนเดี๋ยวลงให้นะครับพรุ่งนี้ ดาด้า คิดถึงดาด้าจังเลย ดาด้า มันเหมาะกับเธอโอ้ย มันมี การเก็บของของทุกคนหมดเลยนะครับในเวลาที่ทุกคนซื้อของมาให้ เราใช้ด้วยนะทุกคนคิดว่าเรา <laughs> เราใช้นะทุกคน ใช้หมดเลย ใจไปใจมาก็รักเลย ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับเราไม่รู้จะพูดอะไรแล้วหมดแล้วคอนเทนต์วันนี้ รีวิวชุดซื้อกับข้าวครับนี่ครับชุดซื้อกับข้าว ใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงยีนไปซื้อกับข้าวทุกคนคนอะไร สร้อยเหมาะกับน้องนะมาโอ้ยขอบคุณครับทุกคนแต่มันแบบว่า อลังการมากแล้วก็น่ารักมากแต่แบบว่ายังหา ชุดที่ใส่คู่กับน้องไม่ได้เลยแต่อยากใส่น้องมากๆกันดั้มแพรวพราวมากเว้ย แพรวพราวนี่ก็เหมือนกับ แพรวาเหรอ อืม กันดั้มลูกเป็นหมาพันธุ์อะไร เป็นหมาพัน พันห้าก็ขายไม่ออกครับตัวเนี้ย <laughs> เอากล่องเก็บของไหม <laughs> กล่องเก็บของมีแล้ว เป็นกล่องเหล็กด้วยทุกคน กล่องเก็บ เก็บแหวน เก็บสร้อยคอ อันนี้มันแบบว่า อันนั้นใส่ไม่พอเลยก็แบ่งมาอันนี้ ขอดู กันดั้มกำไร <laughs> อยากขายเหมือนกันครับทุกคน แต่แบบว่า น่าจะไม่มีเวลา นี่ไปเจอ blazer สีดำแต่ลายเยอะๆนะ blazer เหรอครับทุกคน หมามี blazer ก็คือเหมือนกับ คาร์ดิแกนปะ ทุกคนแต่เรามีแผนคือเราอยากได้ลูกหมา ที่อันคือพันธุ์อะไรนะครับคุณแม่
ชิวา
ชิวาวาครับทุกคน เรากับคุณแม่แบบการนั่งกับคุณแม่คือแบบว่าอยากเลี้ยงน้องหมามากตอนนี้แต่แบบว่า ยังไม่มีโอกาสไปรับน้องมา ใช่ครับ แต่ทุกวันก็คือชอบส่ง ชิวาวาเข้ามาแบบว่า ให้มาในในบ้านนะครับ อยากจะสวยหรือจะหล่อเอาดีๆได้หมดเลยครับทุกคนที่ทุกคน <laughs> คิด เอาแมวที่บ้านไปเลี้ยงไหมเฮ้ย คุณแม่เอานะ <laughs> ถ้าเป็นลูกแมว
อะไรนะ
แต่ คือเราอยากได้ ทุกคนนี่ดูการนั่งกับคุณแม่ก็คือ ชอบส่ง หมา <laughs> ชอบมากทุกคนมันน่ารักมากพันเนี่ยทุกคน
ชิวาวา
ดูดิ ฟิลตัวที่ซื้อให้นั่นแหละ อ่า ตัวที่ซื้อให้คืออันไหนอ้าว งงแหละ ตอนนี้ <laughs> นี่สงสัยตลอดเลยว่า เออสร้อยกันดั้มซื้อที่ไหนสวยนะ ร้อยเอง ใช่ครับกันดั้มร้อยเองหมดเลย กันดั้มร้อยเองทุกอันเลย เราอยากได้แบบว่าสไตล์ไหนแล้วก็ร้อยเองซื้อมาแบบว่า ไปหาซื้อมา แล้วก็มีตัดตัดแล้วก็มาร้อยรวมกันอะไรอย่างเงี้ย ลิทวอล์กสนุกเวอร์เอ้ยขอบคุณครับทุกคน อย่าลืมดู อี พี สองนะ กันดั้มควรมีค่าพันห้านะ <laughs> ได้ครับ ร้านหนึ่งก็ได้เลย มีส่งให้ดูบ้าง สีดำ ที่ใส่ไปทะเล เออมีแต่หนูคิดว่าถ้ามีวันเกิดจะใส่ไปอวด ดำหนังใส่แน่นอน สัญญา ใส่ไปถ่ายโปรเจกต์ด้วยถ้ามีนะ เนี่ยทุกคนน้องน่ารักไหม สวัสดีเลยอยากเลี้ยงมาก ทุกคนเราชอบดูน้องคนนี้ น้องคนนี้ที่แบบว่าเขาห่วงของอ่ะ ถ้าถ่ายไปกันกันน้ำดูหมดเลยครับดูตอน story ของทุกคนถ่ายมาได้เลยครับ อยากเห็นกระดอนร้องเพลงเขา <laughs> จะไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำจำได้แค่นี้ทุกคนนานมากเราดูดูว่าได้เลยครับรอดูครับ ว่าจะตลกกว่า อี พี แรกไหมเพราะน่าจะตลกมากกันน้ำหัวหินสวยมากจริงครับหัวหินสวยมาก อี พี สองลงพรุ่งนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าลงเมื่อไหร่ เป็นน้ำอะไรโอ้ยอันนี้คือต่อเราหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนมันน่ารักจริงๆ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเลยอ่ะ นี่ครับเล็บ แคปเลยครับทุกคน แล้วก็จะหยุดทำแล้วครับเพราะว่าเล็บเสียไม่ไหวแล้ว มาหัวหินไม่ต้องโอ้ยจริงเหรอครับอยากไปหัวหินอีกรอบเหมือนกันทุกคนเพราะว่าสวยมากหัวหิน สรุปไปทะเลเชียงใหม่หรอ เชียงใหม่มีทะเลไหมครับ มีหรือเปล่าไม่มีดิ เจาะหูเจ็บไหมครับ ไม่เจ็บครับทุกคนตอนเจาะไม่เจ็บแต่ตอนก่อนตอนกลับบ้านมามันเจ็บเพราะว่า มันเอ่อราคา พูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว
เป็นกระดูก
มันเป็นกระดูกอะทุกคน ปกติเราเจาะตรงที่เนื้อมันไม่ใช่แต่ตรงนี้มันเป็นกระดูกเลย ถ้าคุณแม่ของหนูอนุญาตให้เลี้ยงน้องหมาเดี๋ยว ที่จริงคุณแม่ <laughs> คุณแม่อยากเลี้ยงหมาครับทุกคนกับกันดั้มสองคนอยากเลี้ยงหมามากอยากเลี้ยงน้องหมามากมากแต่ว่า เนี่ยแบบว่าไม่มีแพลนจริงๆทุกคน ที่จริงอยากได้เป็นของขวัญวันเกิดด้วยแหละ ตอนคุยกับคุณแม่อ้ำคืออ้ำเขาเข้าออกเหรอ แต่พี่กันน่าไปแล้วพี่โอ้ยได้เลยครับไปเที่ยวสนุกไหมครับ อันนี้คือทะเลเหรอครับหรือว่าอะไรถ้าวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยครับอยู่แต่บ้าน แล้วตอนต่อไปก็อยู่แต่บ้าน ไม่มีนะ จริงเหรอกันน้ำเจ็บเหรอเจ็บ มันกลับบ้านมันมาเจ็บอ่ะมันแบบว่านอนยากอ่ะมันนอนอย่างงี้ ใช่ครับไม่รู้จะพูดอะไรแล้วทุกคน เป็นคนชวนคุยไม่ค่อยเก่งกันทุกคน มีค่ะทะเลหมอก ใช่ครับ ทะเลหมอก เก่งมาก วันนี้ไม่ได้จอยไลฟ์กับใครคนเลยแบบว่าไม่ค่อยเข้ามา แต่ไม่เป็นไรทุกคน เราจะไลฟ์แบบคนเดียวบ้าง ตาเธอคือไม่ไหวแล้วนะโอ้ยจริงทุกคน กระดำสร้อยคอสวยจัง นี่นะครับทุกคนซื้อลูกปัดมาแล้วก็ร้อยเลยครับ ร้อยเองทุกอย่างทุกคน ติดเย็นเออตะขอเกี่ยวเองตรงเนี้ย กระน้ำกินข้าวครับ กินแล้วครับทุกคน อย่าลืมกินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวกันน้ำน่าจะไปแล้วทุกคน เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนนะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน